ต่อมาเราจะมาดูคู่ของปอนด์ Japan Yen นะครับ คู่ จี เจ เนี่ย ราคาแท่ง day เนี่ยถือว่าปิดสวยนะครับ ถือว่าเป็นแท่งกลับตัวนะ เป็นแท่งกลับตัวใน time frame day ราคานะครับ ก็อัปเดตว่าราคาได้มีการขึ้นมาปิด gap เรียบร้อยแล้วใน time frame day ในท่าลักษณะแบบนี้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้หลักๆเลยนะครับ คู่ จี เจ เนี่ยเรามองไว้เลยว่ามันมีต้านอยู่ตรงนี้ นี่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหกสี่ มองว่าแท่งวันนะครับ ของวันเนี้ยราคามีโอกาสจะขึ้นมาหาขึ้นมา retest ได้นะครับ โดยเราไปดูใน เอช โฟร์ กัน ใน เอช โฟร์ เนี่ยเราเห็นแล้วนะว่าราคาเนี่ยจากที่บอกไปนะครับ อาทิตย์ที่แล้ว ในโซนเนี่ยราคาเป็น invert head and shoulder นะครับ ราคามันไม่ผ่าน มันไม่ผ่าน low ตรงนี้ มัน retest นะครับ แต่ราคามันไม่ได้ผ่านแบบทะลุ แบบนี้เนี่ย มันก็จะเกิดในลักษณะของหัวไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา ทีนี้เนี่ย จี เจ เนี่ยเรามามองเป้ากันว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะไปได้เท่าไหร่ อ่ะ เส้นแดงผมขอเขียนไว้นะ มันเป็นแนวต้าน day ทีนี้ลองมองเป้าจาก Fibo นะครับ อ่า เป้า Fibo ตรงนี้ เป้า Fibo เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสองเก้า ถ้าราคาเบรก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหกสี่ ต้าน day เส้นแดงตรงนี้ได้เนี่ย มีโอกาสที่จะมาหาตรงนี้เลยนะ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสามสอง คือมองว่าพรุ่งนี้นะครับสำหรับ จี เจ เนี่ย มองว่าย่อซื้อเป็นหลักจะปลอดภัยกว่า โดยจุดที่ย่อซื้อเนี่ยจะอยู่ที่แนวรับตรงนี้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหกห้า นี่โซนนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหกห้า ตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้าสาม ก็ต้องรอนิดนึงนะ ก็ต้องรอนิดนึง ถ้าจะย่อ แต่ผมว่าย่อได้ครับ พรุ่งนี้ก็จะมีในส่วนของข่าวปอนด์ มองว่าย่อได้นะ ย่อได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย ย่อซื้อปิดกำไร หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหก ปิดกำไร หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสาม มองว่ามีโอกาสมาแน่นอนครับผม